สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการเจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดนะครับก็จะมาชี้มวยเด็ดกันนะทุกวันนะสำหรับวันพุธเนี่ยก็เป็นคิวของผมกุ้ยช่ายสายตรงในศึกมวยไทยพลังใหม่ครับไปเริ่มต้นกันที่คู่ที่สองก่อนเลยนะครับนั่นก็คือการเจอกันระหว่างยอดอนุชาปอปัญญศรีกับมานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองนะครับคู่นี้เนี่ยเพิ่งเจอกันมานะครับเป็นทางด้านยอดอนุชาเนี่ยที่ชนะมานะครับยอดอนุชาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยหมัดจอมบู๊เลยนะครับคนนี้เนี่ยจากหนองบัวลำพูขณะที่คู่ชกของเขาเนี่ยนั่นก็คือมานะชัยเนี่ยนักมวยจากอำนาจเจริญนะครับส่วนตัวก็ยังชอบมวยหมัดนะบู๊อย่างทางด้านยอดอนุชาอยู่นะครับส่วนคู่รองครับเป็นการเจอของขาวสดเงาะบางกะปินะครับกับสีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับขาวสดนี่ก็ชื่อเก่ายอดขวัญนะครับนะประเภทบู๊ดุดันนะฮะอายุเนี่ยก็ยี่สิบสี่แล้วนะถือว่าเก๋าเกมพอสมควรเลยล่าสุดเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับชนะไม้สอพูลสวัสดิ์ก็พลิกชนะด้วยนะครับเป็นมวยที่โหหัวใจสุดยอดแต่ว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยที่ผมเช็คดูนะครับน้ำหนักเนี่ยยังเกินอยู่พอสมควรเลยไม่รู้ว่าลดลงหรือไม่ลงนะระหว่างที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะแต่ว่าอาจจะทำน้ำหนักได้นะครับเจอกับรุ่นน้องนะครับอย่างทางด้านสีเพชรเล็กนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังชอบไปที่ขาวสดนะหรือว่ายอดขวัญโอ้วันนี้เนี่ยน่าลุ้นน่าเชียร์มากได้เคลื่อนไหวมาแล้วเนี่ยนะบทระดับไม้สอพูลสวัสดิ์เนี่ยยุ่ยได้นะครับผมเชื่อว่าไฟล์นี้เนี่ยได้ซ้อมได้ฟิตเหมือนเดิมนะฮะก็ยังน่าลุ้นน่าเชียร์ครับส่วนคู่เอกเนี่ยเป็นทางด้านยอดทองไทยกับชัยนะครับยอดทองไทยฟอร์มหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะอุตส่าห์ได้นับไปก่อนนะแต่ว่าก็พ่ายแพ้ไปขณะที่ชัยเนี่ยก็ยังคงมาตรฐานนะครับช่วงหลังนี่ก็ฝีมือความเร็วนะความมั่นใจเนี่ยกลับมานะครับส่วนตัวผมก็ยังมองไปที่ร่างกายของชัยนะครับ ยอดทองไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าฝีมือในเรื่องของ ประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ระดับอาจารย์อยู่แล้วแต่ผมยังมองว่าชัยเนี่ยนะช่วงหลังๆเนี่ยในเรื่องของร่างกายเนี่ยจะดูดีกว่าทางยอดทองไทยเล็กน้อยครับนะส่วนตัวก็เอียงไปที่ชัยครับวันนี้เจ็ดแปดเก้าชี้มวยเด็ดสามคนนะครับฝากเอาไว้นั่นก็คือยอดอนุชาขาวสดนะครับแล้วก็ชัยครับสามตัวประมาณนี้ครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ก็เป็นสมาชิกท่านอื่นนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ